สวัสดีครับเพื่อนทุกคน ขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
วันนี้เราพบกันใน episode ที่ แปด นะครับ สอง เดือนแล้วนะครับ
ครับผม
ช่องของเราเนี่ยนะครับ ใช้บอทสองตัวนะครับ คือ Monkey กับ
ครับ
เค ที
ครับ
ในการตัดสินใจเข้าซื้อขายหุ้นไทยนะครับ
ครับผม
เราสาธิตให้ดูนะครับ
ครับผม
ถ้าเพื่อนๆ
เป็น เป็น robot แบบอัตโนมัติเนาะคุณตั้งเนาะ
เห็นในวันเสาร์อาทิตย์นะครับ อ่าใช่ใช่ครับผม
ครับผม
เราก็เราก็จะอัปเดตพอร์ตของ
อืม
เค ที กับ Monkey เนี่ยนะครับ ให้ดูในวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเห็นมีรายชื่อหุ้นมีการเข้าออกเนี่ย
ครับผม
อันนี้เราไม่ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ เพราะว่ามันผ่านไปแล้วนะครับ
ครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะติดตามแบบอ่า real time หน่อยสำหรับสองพอร์ตนี้ Monkey กับ เค ที ก็สามารถ add ไลน์ที่หน้าจอของเราได้เลยนะครับผมหรือไม่ก็กดลิงก์ใต้วิดีโอ
ครับ
YouTube นี้นะครับผมจะพาเข้าสู่ไลน์
อืม
แต่
ครับ
ทำให้ของของเราเนี่ยจะส่งสัญญาณให้กับเพื่อนๆเนี่ยใน ไลน์เนี่ยประมาณสักสี่โมงสิบห้า
ครับ
นะครับผมเป็น real time ให้ไป
อืม
ทุกวันทุกวันว่าการเคลื่อนไหวของพอร์ตสองตัวนี้เป็นยังไงนะครับผม
ครับ อืม
อืม
ตอนนี้ก็ตลาดหุ้นก็ขึ้นดีนะครับคุณไหม
อ่าดีครับยังยังยังอยู่ดี
แล้วมังกี้กับเคทีเราเป็นยังไงกันบ้างครับ
อ่าเดี๋ยวลองมาดูอัปเดตนิดนึงของ Monkey เค ที ว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับ
นะอ่าเริ่มที่ Monkey เลยนะครับผม Monkey เนี่ยครับผมตอนนี้นะครับผมตลาดเนี่ยถือว่ายังเปิดอยู่นะครับเพื่อนๆตลาดเปิดยังเข้าลงทุนได้อ่าจากสัปดาห์ที่แล้วเรามีการลงทุนไปเนี่ยทั้งหมดสิบตัวเนาะอ่าโดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับผมสิบตัวใน Monkey นี่ถือมาเต็มสิบตัวนะครับก็จะมีเมื่อวันศุกร์ที่แล้วจะมีอยู่ตัวนึงครับผม
อ่า
Monkey นี่ธานีนะครับผม Monkey จะสั่งสั่งออกครับผม
อืม เรา เราจะถือไปเรื่อยจนกว่าจะมีสั่งออกเลยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับผมจะเป็นสัญญาณขึ้นมา auto ให้เลยครับผมเป็น
อื
robot นะครับผมอ่าแล้วก็ทำตามไม่ง่ายครับผมชีวิตสะดวกสบายขึ้นเยอะ
ม อ๋อแล้วหุ้นมันขึ้นดีๆคุณหมายขายทำไมล่ะครับ
อืมก็ในสัญญาณของ Monkey ในตัวนี้นะครับสัญญาณ power เนี่ยเขาเริ่มตกแล้ว
อ๋อ
อืมแสดงว่าภายในอาจจะมีอ่าแรงในการเทขายเนี่ยลงมาบ้างอะไรอย่างนี้
ครับ
อืมก็เป็นธรรมดาเมื่อเมื่อธานีออกเมื่อวันศุกร์ก็มีตัวเข้าตั้งนะ
อืม ครับ
อ่าตัวที่เข้ามาเพิ่มเติมก็คือ อาร์ บี เอฟ ตัวนี้
ครับ
นะครับผมอ่า power ก็ขึ้นเขียวพร้อมที่จะเข้าลงทุน
อืม เปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนหนึ่งตัวนะครับ
นะครับผม ใช่เป็นเป็นหนึ่งตัวจะเป็นลักษณะนี้
อื ม
ส่วนตัวอื่นก็โดยรวมแล้วก็ถืออยู่นะมาสองสามตาสองสองสัปดาห์ได้แล้วเนาะคุณตั้งนะผมเนี่ย
ครับ ประมาณเอ่อเข้ากลางๆสัปดาห์ที่แล้วครับ
ตั้งแต่วันที่สิบอ่ะ ใช่ครับผมอืมอ่ะ
แปดบาร์แล้วมั้งครับ
ได้ ใช่ใช่สิบบาทประมาณสิบบาท
อืม
อ่าอ่าตอนนี้เดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของอ่าสตรีมมิ่งว่าเป็นยังไงบ้างในพอร์ตของ Monkey
อืมครับ
นะครับผม อ่า
ครับ
ดูของ Monkey นะครับผม Monkey จะเป็นอย่างนี้เข้าไปทั้งหมดเนี่ยสิบตัวครบ แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วเราก็มีออกในส่วนของธานีเนี่ย
กำไรไหมครับคุณไหม
มาอยู่ประมาณสัก แปดพัน นะนะครับผมถ้าตีไปก็ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะว่าเราเข้า สิบ ตัวตัวละเท่าๆกันโดยเฉลี่ยประมาณตัวละแสน
อ๋อครับโอ้ก็ดีนะครับคุณไหม
นะครับผม อือฮึ อืมก็ก็โอเคครับผม แต่โดยรวมพอร์ตก็ยัง
อืม
ยังบวกอยู่นะอยู่
ครับครับ
อ่าส่วนที่มาเข้าเพิ่มก็คือส่วนของ อาร์ พี เอฟ อืม
อืม
ออกส่วนของท่านนี้แล้วมาเข้า อาร์ พี เอฟ เข้าไป
อืมครับ
ครับผม อืมก็ตอนนี้ก็อยู่ในราคาตลาดครับผมอ่าเป็นพอร์ตเจ็ดนะครับผมตัวนี้ อ่าเมื่อ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมเดี๋ยว อืม พอร์ตจะเป็นลักษณะนี้
เขียวดีจังเลย
เขียวดีก็ขึ้นตามตลาดครับผมไม่มีอะไรมากอือฮึ
ครับ แหมถ่อมตัวนะครับเนี่ย
<laughs> ในส่วนของอ่า ตัวนี้เราบันทึกลงมาอย่างนี้
บันทึกไว้นะครับ
ครับผมเป็นพอร์ตเจ็ดเมื่อวันที่ยี่สิบนะครับผมสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ก็จะเห็นเพื่อนๆจะเห็นนะครับผม ก็ ขาย อาร์ บี เอส อ่าขายธานีไปนะครับผม อือฮึ ก็กำไรอยู่ประมาณเท่านี้นะครับผม
ใครถืออยู่ต้องขายตามไหมครับคุณไหม
อ่าฮะ อ่าก็ถ้าทำตามระบบต้องทำตามนะครับผม
อืม
อืมมันจะขัดๆหน่อยครับบางทีกำลังขึ้นเลย ขายทำไมเนี่ย
นั่นน่ะสิ เขียวๆอยู่ดีๆ
อือ อ่า
อ้าวแล้วอย่าง อี พี จี ทำไมไม่ขายแล้วนะเออ
อี พี จี ก็ระบบยังยังไม่สั่งครับผม robot ยังไม่สั่งแสดงว่าเขาก็ยังมี
อ๋อ เราก็อยู่รอไป
อ่ายังมีความดีอยู่ในตัว <chuckles>
อืม
นะครับผมอืมแล้วก็เข้าไป
ครับ
อาร์ พี เอฟ เข้าไปใหม่ นี่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย หุ้นนะครับผม
ครับ
ประมาณนี้ ก็ เราจะบันทึกให้ตรงตามความเป็นจริงมากที่สุดนะคุณตั้งนะเพื่อดูว่า
ใช่ครับใช่
ระบบการลงทุนลักษณะอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไง
ๆครับ
ในการใช้ robot ในการเข้าเทรด เป็น case study ให้เพื่อนๆดูนะครับผม
อืม
อืม อ่ะไหนลองมาดูของ
โอเค
เค ที ดูบ้างดีครับผมเป็นยังไงนะ
เคทีครับ
เคที
เค ที
เค ที
เค ที เข้าสตรีมมิ่งก่อนเลยนะครับ
อ่า
อ่าวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ พอร์ตเบอร์นี้นะครับ
ครับ อ่า
ตอนนี้มีหุ้นอยู่ แปด ตัวนะครับ เป็นของสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยซื้อไว้
อ๋อ
ห้า ตัว
ครับผม
สัปดาห์นี้เข้าเพิ่มนะครับเข้าเพิ่ม
เข้าเพิ่มอีกอืม
เอ็ม ที ซี โอ ลิ แล้วก็อะไร ซี เอช จี นะครับ
ซี จี
ครับ
อืม
เข้าเพิ่มไปก็อยู่ราคาตลาดนะครับ ตัวที่อยู่ที่เข้ามาก่อน ห้า ตัวนั้นก็ เกาะเกาะตลาดไปนะครับ
ครับผม
ยังไม่มีตัวขายนะครับ
อ่ะ อืม
แล้วก็เงินยังเหลืออยู่ พอสำหรับเข้าอีกสองตัวนะครับสองแสนกว่าบาท
อีกสองตัว ครับผม
ครับ เราเข้าตัวละประมาณ หนึ่งแสน นะครับ
ครับผม อืม แต่โดยรวมแล้วก็ยังบวกๆอยู่นะ
ครับ
ของ เค ที
ตามตลาดครับผม
สามเปอร์เซ็นต์ ครับผม
อืม
อืม
แล้วก็ พอร์ตเบอร์นี้นะครับ
ครับ
เอามาเดี๋ยวดูให้ดูว่าเรามีซื้อมายังไม่มีขายนะครับ
อ่าฮะ
ยังไม่มีขาย นะครับ ก็เช่นเดียวกันก็จะบันทึกให้ดูอย่างนี้นะครับว่า ถ้าเป็น
ครับ
robot สองตัวนี้นะครับ เขาเทรดกันยังไงนะครับ อืม
อืม
เทรดกัน เอ่อ เทรดไปจริงๆเลยนะครับ ตามตลาดจริงเลยนะครับ อืม
เราทำตามระบบทำตาม robot เลย
ครับ ใช่ครับ
อ่าเพราะว่าเราถือว่าเป็นสายเทคนิคอลนะคุณตั้งนะตัวนี้
อืม ครับ
คือ อ่า ทุกอย่างเนี่ยสะท้อนอยู่ในราคาหมดแล้วนะ อืมแล้วก็มาวิเคราะห์ตรงนี้เป็นสาย
อืมอืม ครับ
อืม
บางครั้งอะหุ้นขึ้นนี่ไม่กล้าเข้านะครับเนี่ย เออ
อ่าใช่
ไม่กล้าเข้านะครับ แต่บอทเขาเขาไม่ได้ไม่ได้มองอย่างนั้น เขาเขามองว่าถ้าอัลกอริทึมมันได้เนี่ยเขาเข้านะครับ
ใช่ครับผม
แล้วอย่างอย่างเช่นเลยเนี่ย
อืม
อย่างธานีเนี่ยนะครับ หุ้นขึ้นดีๆทำไมขายซะล่ะนะครับ
อ่าเป็นงั้น
อ่าก็เกิดจากการคำนวณภายในของเขาว่า มันกำลังมันตกไปแล้ว นะครับ
ครับ
ออกดีกว่า
อืม
อืม
แล้วก็มีตัวที่เข้ามาเนี่ย เขาก็ ลำดับ priority มาว่า โอเค ในพอร์ตทั้งพอร์ตเนี่ย ใน ใน ในทั้ง list เนี่ยนะครับ ร้อยตัวเรา เรามาจากเซ็ตร้อยนะครับคุณตั้ง
อืม
อ่าทั้ง list เนี่ย ตัวไหนเนี่ย มาเป็นอันดับหนึ่ง เราจะให้ priority มา ไล่ตามสกอร์
อืม
มีสกอร์ให้มา อืม
อืม เอาคุณหมายเมื่อกี้ผมลืมพาดูตัวตัว เค ที ตรงนี้นิดนึง
อืม
เค ที นะครับ ตัวนี้อยู่นะครับ
อ่า ยังอยู่
อ่าเดี๋ยวโทษทีครับ เค ที พอร์ตนี้นะครับ
อ่า ครับผม
อ่า
มีแปดตัวเนอะ
ตามนี้นะครับ
ตั้งนะ
นี่นะครับ ถ้าเขียวอยู่ก็อยู่ไปครับ
ครับ
ครับ สัญญาณเข้าก็เข้านะครับ ตามนี้นะครับ
อืม เขียวแล้วก็ถือไปครับเพื่อนๆ ไม่ต้องไป มันจะขัดขัดใจหน่อยครับบางทีอะครับ
อยากออกเนาะเขียวเนาะ
เราก็ เขียวอยากออกไง เวลา
<laughs>
แดงๆนี่ถือกันนานจังครับ
อยากกอด
<laughs> อันนี้เราสบายแล้วครับผม เรามีระบบในการเข้าเทรดนะเป็น
<laughs> อืม
robot ตัวนี้ก็คือ ไม่ว่าเราจะเข้าทำกำไรหรือว่าขายออกอะไรเงี้ย
อืม
เออ เราทำตามอย่างเดียว ง่ายๆ
ครับ
อืมแล้วเพื่อนๆก็จะไม่
อืม
ไม่ ไม่อยู่ดอยครับผม
ไม่อยู่แน่นอนครับ
นะ
ไม่อยู่แน่นอน
ครับผม อืม
มีคำถามครับว่าพอเข้าหุ้นไปแล้วเนี่ยนะครับ เราจะอยู่ เราจะถือหุ้นอยู่นานแค่ไหนครับคุณไหม เออ
อ๋อ
นะครับ พวกเราก็เลยจะนำเสนอ เอ่อ ตัวผลทดสอบ นะครับ ผลทดสอบว่าตัว
ครับ
เอ่อ ตอนที่เราออกแบบตัว เค ที กับ อ่า Monkey มาเนี่ยนะครับ
มังกี้ ครับผม
เราออกแบบมาอย่างไรบ้างนะครับ อืมอืม
อ่า ใช่
แล้วเราก็เชื่อว่าตัว
มา
เอ่อ พฤติกรรมในการเทรดจริงๆเนี่ยนะครับ ก็จะใกล้เคียงกัน อยู่ในขอบ อยู่ในขอบเขตที่ใกล้เคียงกันนะครับ อืม
ครับผม
เดี๋ยวผม
จะเป็นลักษณะนั้น
อ่า เดี๋ยวพามาดูชัดๆเลยนะครับ เอ่
อ่าฮะ
อ เชิญมังกี้เลยดีไหมครับ
อ่าได้ครับได้ครับมา ตอนนี้อย่างที่คำถามที่คุณตั้งว่านะว่าเราจะถือกันอยู่เนี่ยนานขนาดไหน เราก็ทำการทดลองออกมาของทั้งสองพอร์ตนะครับผมทั้ง Monkey และ เค ที จริงๆการทดลองนี้เราใช้อ่า Data ของปี สิบสามนะคุณตั้งนะ
หนึ่งสามเป็นต้นมาเลยนะครับ
จนถึง
จนถึงปัจจุบันนะครับ
ใช่จนถึงปัจจุบันซึ่งตลาดหุ้นเนี่ยถ้าเทียบตั้งแต่ สิบสาม ถึงปัจจุบันเนี่ย ก็คือจะแทบไม่ไปไหนเลยนะคุณตั้ง
ไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นเลย
ครับ
อืม เราทำการทดลองทั้งหมดเนี่ย สองพัน การทดลองในการ ทดลองนะครับผม
อืม
อ่า missing trade นี่อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย
โอ้ เยอะนะครับ
ค่อนข้างดีเยอะ
อุ่นใจได้เลยครับเนี่ย
อืมเรา
อืม
ป้องกันระบบไว้เต็มที่ตรงส่วนนี้ อืม ในคำถามที่ว่าเราควรจะถือเนี่ยในระบบของ อ่า Monkey เนี่ย โดยเฉลี่ยในกี่วัน อืมนี่ครับดูดูตรงนี้ครับจากสอง จาก สองพัน การทดลองนะครับผม โดยเฉลี่ยของ Monkey เนี่ย average bar hill นะครับผมอยู่ประมาณสักสิบเจ็ดวัน
อื
อืมก็หมายถึงว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะถืออยู่เนี่ย
ม
ถ้าเล่นตาม Monkey ไปเนี่ยก็อยู่ประมาณสักสิบเจ็ดวันโดยเฉลี่ยแล้ว
เกือบเกือบเดือนนะครับคุณไหม
นะครับผม เกือบเดือนครับผม Monkey เป็น daily แต่ก็ถือว่าเป็นการเทรดที่ไวนะครับผม อือฮึ
นี่ นี่ไวแล้วเหรอครับ
ไวไวครับ
อืม
อืม แล้วก็ อ่าถ้าเป็นสัญญาณที่ได้กำไรเนี่ย ถือนานหน่อยคุณตั้ง อยู่ประมาณสักยี่สิบวัน
ครับ
อ่ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอะไรเงี้ยโดยเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วครับผมอยู่ประมาณนี้อ่าฮะแต่ถ้าเป็นยังไงคุณตั้งคือถ้าเป็นลักษณะ
อืม ครับ
ถือแล้วรู้สึกว่าเหมือนจะแพ้ จะถืออยู่ประมาณสักสิบสอง สิบสามวัน ประมาณสิบสามวันอ่าฮะ
ครับ
รู้ว่าแพ้ต้องรีบออกครับผมอย่ากอด
อย่ากอดนะครับ แพ้รีบออกครับ
อย่ากอด
ครับ
ใช่ครับผมจะเป็นลักษณะนี้ ในส่วนของมังกี้นะโดยเฉลี่ย
อื
อืมก็เปอร์เซ็นต์
ม
win ไม่ตกนะคุณตั้งอยู่ประมาณสัก
ครับ
สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ตรงส่วนนี้เลย
นี่นะครับเพื่อนๆครับ
อือฮึ
คือ อันนี้เรา test อ่า เราใช้หุ้น SET ร้อยของปี สอง สองศูนย์หนึ่งสาม นะครับ
ครับผม
test มาจนถึงปี สองศูนย์สองศูนย์ เนี่ยก็ถือว่าเราไม่ได้มีหุ้นใหม่ๆเข้าไปเพิ่มใน list
ครับ
นะครับ โอกาสที่แบบหุ้นอย่างเช่นพวกโรงไฟฟ้าอะไรเงี้ยเราไม่ได้ใช้เลยนะครับ
อืม
ก็ทำให้เราก็ถือว่าผลประกอบการที่โชว์อยู่ตอนเนี้ย อ่า เรียกว่าไม่เข้าข้างตัวเองแน่นอน
ครับผมใช่ใช่ใช่
นะครับ แล้วก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ missing trade นี่ก็เยอะนะครับ
ใช่
เปอร์เซ็นต์ win ของ Monkey เนี่ยต้องถือว่า ไม่ตกนะครับ ไม่ตก
ครับผม
แต่เปอร์เซ็นต์ win สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ตัวนี้มันก็บอกว่าเราเข้าหนึ่งร้อยครั้งเนี่ย
ครับ
เราออกมาออกมาแดงเนี่ยเกินห้าสิบครั้งนะครับ
อ่าใช่ครับผม
ขาดทุนเกินห้าสิบครั้งนะครับ
ใช่ แต่เราอยู่ไม่นานในเวลาก่อนช่วงแดง
อ่า ครับ
ใช่ไหมครับผม
ครับ
แต่ถ้าเขียวเราอยู่นานหน่อย เหมือนรัน
ใช่แล้วตอนเขียวเขาก็กำไรจนจนมากกว่าตอนที่เราเสียจากตอนที่เราขาดทุนนะครับระบบก็อยู่ได้นะครับ
ครับผม ใช่ครับผม จะเป็นลักษณะนี้ เอ่อ ในส่วนของดอดาวก็โอเค โดยเฉลี่ยของระบบแล้วจะอยู่ประมาณสักสิบต้นๆ ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง อะไรเงี้ยนะครับคุณตั้ง
ครับ
เออ ประมาณ สิบเอ็ด อืม โอเค จะเป็นลักษณะนี้ ส่วน Net Profit อ่า ก็นี่เลย
ครับ
ทั้งหมดทั้ง แปด ปีเนาะ
เมื่อเทียบกับตลาดหุ้นที่ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวแบบขึ้นขึ้นมากๆอะไรเรียกว่าขึ้นลงขึ้นลงแล้วกลับมาอยู่ที่เดิมเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าน่าพอใจไหมครับคุณไหม
อือฮึ ก็โอเคครับผม คิดว่าในระดับหนึ่งเลย
อืม ครับ
อือฮึ อืม
นี่ถ้าเราเพิ่มหุ้นไปตามเซ็ตร้อยทุกๆปีนะครับตัวนี้เพิ่มมากกว่านี้พอสมควรเลยนะครับ
ปัจ ปัจจุบันนะอือฮึ ใช่ครับผมอันนี้เราจะทำเหมือนกดเกรดหน่อยนะ <chuckles>
อืม <laughs> เพื่อความปลอดภัยครับคุณไหม
เพื่อความปลอดภัยใช่
ครับอืม
เรามา test ในอัปเดตในส่วนของปัจจุบันเนี่ยมันจะพุ่งขึ้นมาอีกเยอะ
อืม
นะฮะ อืม
ครับ
อ่ะ ส่วนของ Monkey ก็เป็นลักษณะนี้ก็โดยสรุปแล้วนะครับ ถ้าใครติดตามพอร์ตของ Monkey เนี่ยก็โดยเฉลี่ยนะครับ เราจะถืออยู่ประมาณสัก สิบ กว่าวัน สิบเจ็ด วันนะครับผม
ครับ
อืม บาร์ที่ได้กำไรอะไรอย่างนี้ก็อยู่ประมาณสัก ยี่สิบ วัน อ่าวันไหนที่จะจะขาดทุนแล้วก็ออกไวหน่อยก็อยู่ประมาณสัก
อืม
สิบสาม วัน
ครับ
โดยโดยรวมแล้ว อืม ก็จะได้หายข้อสงสัยว่า เออ เราจะขายตอนไหน
ครับ
ซื้อตอนไหน แล้วขายตอนไหนนะ เพื่อนๆ
ครับ
อืม ของ
อืม
โอเค มังกี้ก็เป็นประมาณขนาดนี้นะครับผม อืม
ได้เลยครับ
อ่ะ ลองดูของ เค ที นะครับผม เป็นไงครับ ว่าถือกันยาวไหม
เค ทีเป็นเป็น weekly นะครับหนึ่งบาร์ของเขาเนี่ยคือหนึ่ง week เลยนะครับ
อือฮึ
หนึ่งบาร์คือหนึ่ง week นะครับใน condition เดียวกันนะครับหุ้นเดียวกันนะครับก็ปรากฏว่าเราเข้าไปแล้วหนึ่ง หนึ่งครั้งที่เข้าไปเนี่ยเราจะถือกันประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สัปดาห์นะครับ
สิบเจ็ด สิบแปด สัปดาห์อื
ครับ สี่ห้า เดือนเลยนะครับ
ม สี่ห้า เดือน
ห้าเดือนเลยนะครับครับ
อ่า
แล้วพฤติกรรมเดียวกันนะครับคือถ้าออกมาแล้วชนะมีกำไรจะถือนานกว่า
ครับผม
position ที่ออกมาด้วยด้วยการขาดทุนนะครับ
ครับผม
นานกว่านี่ก็หมายความว่าจากจากสิบเจ็ดเนี่ยจะกลายเป็นยี่สิบห้า
อืม ครับผม
นะครับส่วนที่ขาดทุนออกมาเนี่ยเขาจะออกเร็วกว่าก็คือประมาณสัก
อืม
สิบเอ็ด สิบเอ็ดถึงสิบสอง บาร์ นะครับ
อืม
อืม
โอ้ ระยะ ถ้าระยะที่ได้กำไรนี่ก็ประมาณครึ่งปีนะคุณตั้ง
อยู่กันยาวเลยนะครับ
อยู่กันยาวโอ้
อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ
อ่า ก็เหมือนลงทุนระยะกลางหน่อยนะตรงนี้
กลางหน่อย ใช่ ใช่ครับ
เออ
อืม
เราถึงมีให้ดู สอง พอร์ตอะนะคุณตั้งนะ
ครับ
อือฮึ
ตาม จริงๆใช้คู่กันเลยเนี่ยดีมากเลยนะครับ
อา ใช่ครับผม
เพราะถ้ามาดูเปอร์เซ็นต์ win เนี่ยนะครับ เปอร์เซ็นต์ win แล้วก็ตัว profit เนี่ย เค ที เนี่ยจะได้ได้ช่วงที่กว้างกว่านะครับ
อา ใช่ครับผม
ในช่วงที่กว้างกว่า ก็คือถ้าเราโชคดีเนี่ยเราก็ได้เยอะกว่า
ตกอยู่ข้างหน้า อะฮะ
นะครับ
สูง
ถ้าเราโชคไม่ดีก็จะได้น้อยนะครับ
ๆ ครับ
อ่า แต่ก็เกาะกลุ่มอยู่ในช่วงที่เราพอใจนะครับ
อือฮึ
แล้ววิธีหนึ่งที่เราป้องกันความเสี่ยงก็คือการที่เราใช้สองพอร์ตคู่กันนะครับ
ครับผม
อ่า อันนี้จะได้ จะได้ผลประกอบการที่เสถียรนะครับ แล้วก็สะดวกด้วยนะครับ
ครับผม
ก็เป็นการตอบคำถามว่าถ้าเกิด เค ที เข้าไปตัวหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ ก็อยู่หลายเดือนครับ หลายเดือนไม่ต้องรีบออกเลยครับ
ใช่
อืม
ถ้าได้กำไร ได้กำไรนี่เขาก็รันไปเรื่อยนะคุณตั้ง ไปถึงครึ่งปีเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ อืม
แต่ผมว่าสะดวกดีนะครับผม เพื่อน ๆ
ก็สะดวกครับ สะดวก เพราะว่าเราไม่ต้องมาเฝ้า แล้วก็ไม่ต้องเข้าๆออกๆนะครับ เปลี่ยนตัวไปเปลี่ยนตัวมาบางทีก็ไม่ได้อะไรนะครับ
ดูทุกวันศุกร์นะ ถ้าเป็น เค ที วันศุกร์เขาก็จะมีสัญญาณอ่า
ใช่ครับใช่ใช่
ในการเข้าซื้อเข้าขายของ ของ เค ที
ครับ
อืม
สองตัวนี้นะครับ จะว่าไปแล้วเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยผลประกอบการเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากนะครับ
ครับผม
แต่ด้วยความที่เขาใช้ time frame daily กับ weekly เนี่ยนะครับ พอซึ่ง time frame เนี่ยต่างกัน เวลาเกิดดอดาวหรือว่าตัว profit ของแต่ละตัวที่ผันผวนบ้างเนี่ย สองตัวนี้เขาจะช่วยกันนะครับ
อาใช่ครับผม
จะช่วยกัน ใช่ ดอดาวเนี่ยดูแล้วจะต่ำนะครับ
อือฮึ
ซึ่งซึ่งก็คิดว่าน่าใช้นะครับ
อืม ครับผม
น่าใช้
อืม
อืม
เราก็เลยทำการทดลองให้เนี่ยทั้ง สอง พอร์ตให้ดู
อืมตัวนี้ก็เรียกว่าทดสอบกันโหดนะครับเนี่ย
นะครับ ก็ ครับผม โหด
ละเอียดยิบเลยนะครับ
ถ้าเป็นเด็กก็กดเกรดไม่ได้ผ่านนะครับผม
อืม สอบตกซะเยอะเลยครับ อย่างเงี้ยครับ อืม
ใช่ อันนี้ สอง ตัว ก็คือเราโชว์เนี่ย สอง พอร์ต สอง ตัวเลย
ครับ
อืม แต่ไม่รู้เนาะ
ทั้งหมด
คุณ คุณตั้ง
อืม
หลัง หลังบ้านเข้าเยอะไหม? <chuckles>
<laughs> ยังไงก็ตามระบบนะ จะมากน้อยก็ตามระบบนะครับ
อาใช่ครับผม
ตามระบบนะครับ
ใช่
อืม ทีนี้ อ่า ตัวผลทดสอบนะครับ ที่เราเอามาให้ดูเนี่ยนะครับ ก็
ครับ
ก็แลกเปลี่ยนกันดูเนาะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
อะฮะ
เพราะว่าบอท
ถ้าเป็น
ถ้าเพื่อนๆไปเห็นเนี่ยนะครับ บอทของ อืม อาจจะเป็นคนอื่นหรือเราทดสอบทำเองขึ้นมานะครับ
ครับ
ก็จะมีตัวเลขอย่างนี้เช่นกันนะครับ ก่อนจะใช้หรือว่าการดีไซน์เนี่ย
อาใช่ครับ
อยากให้เห็นตัวเลขแบบนี้ครบถ้วนนะครับ
ๆสอบมาครบถ้วนขนาดไหน
ใช่ใช่
ป้องกันความเสี่ยงขนาดไหน
ครับ
อือฮึ
อืม
เราก็พยายามจะทดสอบทุกแง่ทุกมุมเนาะของระบบ
ใช่ครับ
ว่ามันโอเค สามารถที่จะ อ่า เรียกว่าผ่านทุกสถานการณ์ได้ขนาดไหน
อืม อืม อืม
อืม จะเป็นลักษณะนี้ครับ
ตัวนี้ที่เอามาให้ดูเนี่ย จริงๆยัง ยังมีรายละเอียดอีกมากกว่านี้นะครับแต่
อีกเยอะเลย
แต่ขอค่อยๆ ค่อยๆอธิบายดีกว่า เดี๋ยวมันจะมากเกินไปนะครับ
<chuckles> เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาอธิบายอีก สักอีกทีนะ ในเรื่องของ Missing Trade นะคุณตั้ง
อ่า เรื่องนี้เรื่องใหญ่ เรื่องซีเรียสเลยครับ
อา
อืม
ใช่ครับผม เพราะเข้าแล้ว
เพื่อนๆที่ฟังเราไปเรื่อยๆก็อาจจะค่อยๆ ค่อยๆรู้ไปทีละหน่อยอะไรก็ ก็แล้วแต่นะครับ ไม่เป็นไร ค่อยๆ ค่อยๆฟังไปเถอะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อืม
มี Missing Trade อย่างหนึ่ง อ่า เริ่มแรกประมาณนะ ก็คือเข้าแล้วไม่เข้าอะครับผม
อืม
อืม เข้าแล้วไม่ตรงกับที่ส่งไปอะ
ครับ
มันเป็นยังไง ทำไมถึงต้อง เราต้อง ต้องทำระบบมาเพื่อ buffer ตรงนี้ไว้เยอะ ๆ หน่อย
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าผมสมมุตินะว่า เค ที ส่งสัญญาณตัวนี้ไปเนี่ย เพื่อนๆรู้แล้วต้องอยู่กันครึ่งปีเนี่ย
ครับ
แล้วไม่ชอบตัวเนี้ย
อา
เออ ไม่เข้าได้ไหม
นี่นะครับผม
อ่า ใช่ไหมครับ
<laughs>
เราจะได้มีตัวเลขรู้ว่า เอ๊ะ เราไม่เข้าได้ ได้ไหมอ่ะ เออ
ใช่ ได้ขนาดไหน
นะครับ
อะไรงี้นะใช่บางคนเพื่อน
ครับ ใช่ครับอืม
ๆ บอก เฮ้ย ผมเข้าไปแล้ว เข้าไปก่อน หน้านี้แล้ว
<laughs> งั้นอยู่ต่อเลยนะ
<laughs> ก็ ก็เหมือน อย่างงี้ก็ดีเหมือนกันแก้พอร์ตให้เนาะ
อืมอืม
คล้ายๆ นะ
อืม
คล้าย ๆ ผมเข้าไปแล้ว แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกเมื่อไหร่
เออ แล้วบังเอิญว่า
<laughs>
Monkey หรือ เค ที มาเข้าด้วย
พาเข้า
นะครับ
อา
อ่า
ของ Monkey เคทีเขาจะมี
อาจจะอาจจะไปออกพอๆด้วยกันก็ได้นะ
พาออก อา ใช่ครับผม
ครับอืม
อาจจะช่วยได้
ครับ
นะครับผม
อืม
อืม
งั้นเนื้อหาสัปดาห์นี้ก็คงมีอัปเดตกันไว้แค่นี้นะครับ
ครับ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ